สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะฮะ ก็ยาริสนะครับจบนะครับ ซื้อเงินสดนะครับพี่สวัยมาจากเพชรบูรณ์นะฮะ เดินทางออกมาถึงตีสี่นะครับเอ้ยมาออกจากที่นู่นจากจากจากที่นู่นเนี่ยออกจากที่ที่เพชรบูรณ์เนี่ยตีสี่ นะฮะถึงประมาณ เก้าโมงสิบโมงอะฮะ ก็จบเรียบร้อยนะครับผม นะขับรถกลับเลยนะเดี๋ยวผมจะ ขับนำไป ส่งพี่สวัยถึงแถวนวนครนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะไม่รู้ทางออกนะครับ ผมก็เลยบอกได้ครับพี่ได้ได้พี่สวัยเดี๋ยวผมขับนำไปส่งนะฮะ ป้าเกสร <laughs> ป้าเกสรก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งคนที่โอ้ยน่ารักนะฮะโทรมา น่ารัก สวัสดีครับพี่ดูขนาดนี้ครับวีออสโอ้ป้าป้า <laughs> ได้ครับคุณป้าให้ผมเรียกป้านะป้าก็ป้านะครับเรียกกัน อ่าขออนุญาตเรียกคุณป้าเกสรนะฮะ อ่า คุณป้าเกสรก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับซื้อเงินสดนะครับ อ่าวีออสสองพันสิบสองนะครับเหมือนกัน นะอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอส่งมอบเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ ยาริสหมดแล้วจะเป็นสวิฟนะครับกับ แจ๊สละกันนะครับมาด้าสองนะครับ นี่ก็กลับเฮดสบูนเลยเด้อนะฮะคุณเนทคุณเนทเบิงยูเรียบร้อยนะครับผม <laughs> คุณพอนะ ไอ้สวัยนะผมผมขอเรียกพี่สวัยนะก็กำลังทำเอกสารด้านในเนาะ ถ้าคุณเนทดูอยู่คลิปนี้ ขอบคุณมากครับ นะฮะคุณเนทที่แรกผมก็เรียกนะพี่เนท เขาบอกไม่ต้องเรียกพี่หรอกพี่ <laughs> น่ารักครับ อ่า น่ารัก อันนี้ก็พี่สวัยเนี่ยมากับพี่ชายนะครับ อ่า โควิดก็กลัว <laughs> งานก็ต้องทำเนาะพี่เนาะ อ่ะนี่นะฮะ ซื้อเงินสดรับรถไปเลยนะครับพร้อมเล่มนะครับส่วนพี่คนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวรอหน่อยอ่าเดี๋ยวผมขออัปเดตนิดนึง ก็มีพี่สุวรรณีเนาะ City Society แล้วใครจองอีกอะพี่ พี่พี่พี่บุญบุญ บุญยัง พี่บุญยังผมน่าเรียกถูกแล้วแหละ ถ้าชื่อบุญยืนผมจะขออภัยน่าจะพี่บุญยังอะนะจองแล้วมาเมื่อมาเมื่อวานคุยเมื่อวานก่อนโทรคุยกันนะมาดูรถจบนะเซ็นไฟแนนซ์เลยครับผม สำหรับแจ๊สสองพันสิบเจ็ดนะครับ อ่ากำลังลอก ลายให้เลยนะครับ อ่านี่ก็จองแล้วนะครับขออนุญาต ส่วน เอช อาร์ วี ใครสนใจก็รอหน่อยนะครับผม นะครับเออตอนยังว่างอยู่ยังว่างอยู่นะสนใจ ยังไงเนี่ยโทรได้เลยครับอ่าเราก็ช่วงนี้ มือถือไม่ค่อยดีนะครับไลน์ไม่ไม่ดีนะครับ ใครสนใจเรื่องรถอะไรยังไงโทรเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปส่งพี่บุญเออไม่ใช่พี่บุญเนี่ย <laughs> ผมก็หลงกับมัวกันหมดแล้วนะพี่สวัยนะครับที่นวนครแล้วก็เราจะไปที่ขนส่งรู้จักกันต่อนะครับกับวีออส นะ คุณป้าเกสร น่ารักบอกเนี่ยซื้อด้วยใจนะโอ้ยขอบพระคุณมากครับผม นะฮะ ขอบพระคุณที่ทุกท่านทุกคนนะฮะ จริงๆวันนี้ร้านหยุดนะครับแต่มีการนัดหมายกันล่วงหน้าก็ จัดไปครับผมนะฮะสนใจยังไงก็เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดนะครับสำหรับเรื่องรถนะฮะรบกวนโทรโดยตรงเลย นะครับเพราะว่า ตอนนั้นก็ เหมือน เพจก็เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยอัปเดตมันมันเป็นอะไรไม่รู้มันไปหมดเลยตอนเนี้ยทั้งเพจทั้งไลน์นะครับเพจก็ลงรูปเยอะๆไม่ได้มันให้ลงทีละรูป ผมก็ขี้เกียจลงละถ้าลงทีละรูปนะครับ รบกวนสนใจไงโทรเลยนะครับพี่นะ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรอส่งมอบ ยาริสพี่สวัยกันเลยนะครับ เพชรบูรณ์มาจากเพชรบูรณ์ นะเดี๋ยวมีการขับนำพาออกสู่เส้นถนนใหญ่ด้วย นะฮะ ก็รีวิวกันแบบบ้านๆนะครับขายกันเองนะครับ อ่า ให้ดูความสวยงามนะครับความสมบูรณ์ พรุ่งนี้ร้านเปิดตามปกตินะครับ พรุ่งนี้ร้านเปิดตามปกติแต่ว่าจริงๆวันนี้ร้านหยุด นะแต่มีการนัดหมายกันล่วงหน้านะครับ ก็เป็นส่วนตัวนะครับ อ่ะยังไงรบกวนของพี่ติดตามทาง YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีการอัปเดตให้ตลอดนะครับ อ่ามีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเรารอส่งมอบกันดีกว่า นะครับ เอาเอาเล่มมาโชว์ด้วย <laughs> ซื้อเงินสด
อ้าวแล้วป้ายเราอ่ะ
ครับ ถ่ายรูปอีกรูปครับ
ให้พี่แบงค์ถ่ายให้
อ่ามา
ไอ้นี่ถ่ายวิดีโอ เราไปกันครับ
ได้
ยาเราติดพวกนี้
กล้องอีกการไปไหนละ ไหนพี่อะไรไหนให้พี่ถ่าย ถ่ายนี่ใช่ไหม
อันนี้ก็ได้ แต่พี่มองกล้องนู้น
หนึ่งสองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม โอเค
ใส่หน้ากากถ่ายกันเลย
ใช้การถ่าย คุณครับคุณสวัยเนาะ เดี๋ยวเรากินนี่ถาม ครับหลังไปนะครับ ให้ขับไปเลย
เดี๋ยวเอาแอคคอร์ดไป
ก่อน
เดี๋ยวพี่ไปด้วย
ได้ได้ได้
วนออกทางนี้ไม่ไม่ไปส่งที่ฮอนด้าพี่นัดรับรถอีกคันหนึ่งที่ฮอนด้าเดี๋ยวนำพี่สวัยไปออกทางออกคลองสองนี่ไปเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค ได้ได้
เอาเอาป้ายเก็บรถนะจะไปด้วยเหรอ
อ่ะเรียบร้อยครับพี่สวัยเนาะคุณเนตรนะคุณเนตรดู นะฝากคุณเนตร <laughs> เรียบร้อยนะครับผมขอบพระคุณมากครับพี่สวัยนะครับพี่ชายแล้วก็คุณเนตรด้วยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวกลับเพชรบูรณ์เลยนะเดี๋ยวขับนำ ไปไปไปถนนใหญ่เลย นะครับ นะ ยังไงก็ขอให้เฮงๆร่ำรวยนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็ มีความสุขมากๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับคันนี้เลยนะครับ คุณป้าคุณป้าเกสรนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ขนส่งว่างั้น เดี๋ยว ไปส่งไปส่งพี่สวัยก่อน โอเคครับผมขออนุญาตตัดก่อน ไปครับ เดี๋ยวเราไปส่งพี่ สวัยกัน <laughs> นะฮะตอนนี้
นำทาง
นำทางนะไปที่นวนครนะ ออกจากกรุงเทพนะครับ
ไปเพชรบูรณ์นะ
โอเค ไป let's go อ่า โอเค
อืม
อ่ะ โอเค
อืม
อือฮึ โอเคครับผมใกล้ จะถึงจุดแยกกันแล้ว พี่สวัยก็อยู่ด้านหลังนะฮะ ครับพี่สวัยพี่สวัยตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปอีกนิดนึงมันจะเจอป้ายอยุธยาพี่สวัยเลี้ยวซ้ายเลยนะครับพี่สวัย เลี้ยวตามป้ายเลยครับมันจะมีแยกก่อนถ้าตรงไปมันจะไปสระบุรีแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายมัน เข้าอยุธยานะครับพี่สวัยเลี้ยวซ้ายไปเลย
ขึ้นสะพาน
ขึ้นสะพานนะครับวนตรงอย่างเดียวเลยทีนี้ พี่สวัยตรงไปเลยนะครับยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับพี่สวัย อย่าลืมแวะเกียร์ครับขอบพระคุณมากๆครับพี่สวัยครับผม ครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณพี่สวัยด้วยครับผมไปแล้ว
ไหนอ่ะ
เนี่ย โอ้ยน่ารักเดินทางปลอดภัยครับเฮงๆร่ำรวยเด้อ ขอบคุณคุณเนตรด้วยนะครับเรียบร้อยน้องกิจมาส่งถึงนวนครนะออกจาก ปทุมนะครับไปอยุธยาก็นู่นเลยยาวเลยครับทีนี้ตรงอย่างเดียว
โอเค
นะฮะยังไงก็ใครสนใจรถบ้านรถสวยรถมือสองก็อย่าลืมกดติดตามทางเพจนะครับช่วงนี้มือถือไม่ค่อยดีนะเพจก็ไม่ดีนะไลน์ก็ไม่ดีสนใจยังไงก็โทรเบอร์ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ดได้เลยนะครับ พรุ่งนี้ร้านเปิดตามปกตินะฮะใครจะมาไงก็มาได้เลยนะครับเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ